สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สิบพี่หมวยเขาออกมาให้หวยหนึ่งศูนย์เนาะเพราะว่าเขาจะกลับบ้านแล้ว แต่ประเด็นที่กิ๊กอยากจะคุยวันนี้คือเรื่องของน้องแอนดรูทำไมแอนดรูยังไม่ได้ออกนะคะทั้งที่ admit พร้อมน้องออฟที่น้องออฟออกไปเมื่อวานนี้ ปัจจัย หลาย ๆ ครั้งที่เราเจอว่าปัจจัยที่ร่วมและทำให้อาการโควิดไม่ค่อยจะหายดีเท่าไหร่คือปัจจัยของเรื่องน้ำหนักที่เกินนะคะ แล้วก็บางครั้งคนไข้มีเบาหวานโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะหลาย ๆ ครั้งที่เรา รักษาไปแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยดีเนี่ยอาจจะต้องเจาะเบาหวานเพิ่มขึ้นเอ๊ะว่ามีเบาหวานซ่อนอยู่ไหมบางทีมันมีเบาหวานต่ำๆทำให้การรักษาโควิดช้ากว่าปกติได้นิดหน่อยนะคะการฟื้นตัวจะช้ากว่ายังไงก็ฝากเรื่องการรับวัคซีนการป้องกันยังคงต้องเข้มข้นเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์แล้วตอนนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนมันอาจจะมีสับสนว่าเอ๊ะตกลงโควิดหรือเป็นหวัดยังไงรักษาสุขภาพ